ทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้อยู่กับ Beauty Blogger สาวท่านหนึ่ง
Hello.
ตอนนี้คืออย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าลูกสาวมามีก็โตเป็นสาวแล้วเนี่ย เป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย แล้วก็คือชอบเครื่องสำอางมากมากแบบ มากจริงๆอะ วันนี้ก็คือเราจะออกไปข้างนอกกัน มามีก็เลยจะเป็นผู้พลีชีพ ก็อยากจะลองให้เขาแต่งหน้าให้มามีดูว่าแบบอะถ้าให้ลูกสาวแต่งหน้าให้อะจะสวยแค่ไหนจะเป็นยังไง วันนี้เรานัดหมอไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปหาหมอ วันนี้จะพาเด็กๆไปจัดกระดูก คือแม่ว่าน่าจะช่วยลูกได้เรื่องแบบ ลูกหลังค่อม ลูกชอบงอตัวแบบ หลังค่อมอะไรอย่างเงี้ย เราไปหาหมอให้คุณหมอจัดกระดูกให้เรา
So มามีจะพาเราไปจัดกระดูก
เดี๋ยว
แล้วมามีบอกว่าถ้าเกิดมันเจ็บ
มันจิบจิบมันจิบจิบมันไม่เจ็บไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล
มามีถ้าเกิดมันเจ็บมาต้องจ่ายเรา100 บาท Every single one that hurts ถ้าเขาทำเจ็บก็คือหนึ่งแล้วก็ถ้าทำไข่แล้วก็เจ็บแล้วก็สองแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ็บแล้วมาม่าต้องจ่ายตังค์หนูไม่ใช่
พอย
เมื่อกี้มาม่าคุยกับชิต้าว่าไงนะมามีบอกต้าว่ามันจิ๊บจิ๊บไม่เจ็บแล้วต้าบอกว่าไงนะ
ถ้าเกิดมีทำเสียงมีต้องจ่ายทุกคน100 บาท
ถ้ามามีทำเสียงเหรอหมายถึงว่าถ้ามามี
แบบ
ทำ
อ้าวอ้าว
แล้วมีเสียงเจ็บขึ้นมาแม้แต่หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงก็คือโดนปรับเหรอ
ใช่ ใช่
feel นั้นเหรอ
อ่ะฮะ ถ้าไม่มีเสียงต้องจ่ายเรา3,000
หมายถึงว่าถ้ามามีไม่มีเสียงลูกต้องจ่ายมามี
มามีต้องจ่ายเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นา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 
ถ้ามามีมีเสียง มามีจะจ่ายหนู โอเคดีล
no no no
ตามนั้นตามนั้น
ไม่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 
เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าใครจะต้องจ่ายใคร มาถึงคุณหมอเขาก็จะให้เรากรอกประวัติ ก่อน
Mommy, what's my ID number?
ของมามี ID number ล่ะคะเดี๋ยวมามีดูให้ค่ะสักครู่หนึ่ง นะคะ
Mommy, what's my ID number?
สักครู่นะคะ
What's my ID number?
สักครู่ค่ะ เดี๋ยวมามีบอกให้ค่ะกรอกเสร็จแล้วค่ะใช้เวลามากเลยเพราะกรอกหลายคนลูกหลาย คือเขาก็จะถามอาการที่เรามาพบคุณหมอมีอาการอะไรบ้างอย่างแม่นะคะทุกอย่างเลย
ตึงปวดคอบ่าไหล่เอวสะโพกขายึดไปหมดแบบ
ใช้ร่างเยอะเนาะแล้วอย่างลูกๆอ่ะแม่ก็จะ concern เรื่องแบบห่อไหล่เรื่องแบบเด็กๆเขาก็บอกนะว่าเขาปวดเอวเมื่อยเอวอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาเรียนเนาะแล้วเขาก็แบบยุคนี้มันอยู่กับหน้าจอเรียนออนไลน์นู่นนี่นั่นมาตลอดก็ทำให้แบบก็กึ่งๆออฟฟิศซินโดรมนะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราดูกันว่าคุณหมอตรวจแล้วจะว่ายังไงโอเคค่ะ
นอนสบายสบายนอนตัวตรงค่ะ
นอนตัวตรงๆค่ะ
ตรงๆค่ะ
อ่า
เดี๋ยวหักหลัง เดี๋ยวหักคอ เดี๋ยวหักหน้า
<laughs> โอเค
ใจเย็นๆค่ะ
อ่ะ
Your feet isn't straight.
เดี๋ยว
She's
กด สะโพกทีละข้างนะลูกนะ
gonna crack.
โอเค ยืดหยุ่นสะโพกดี โอเคมีตรงนี้เจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะ มีตรงนี้อีกข้อหนึ่งก้มเยอะเหรอครับเนี่ยน้องก้มเยอะใช่ไหม
ก้มเยอะก้มดูมือถือหรือเปล่าคะเด็กยุคนี้
โอเคนะ I want you to flip over โอเค เดี๋ยวยืนขึ้นนะลูก ยืนขึ้น ยืนขึ้น
ยืนขึ้น
ยืนขึ้นตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวหนูก้มเอามือแตะปลายเท้านะลูก เดี๋ยวหมอจะดูหลังนิดนึง ขอดูหน่อยค่ะ ก้มนะ
แปะได้แค่ไหน
ชิลลี่แปะไม่ได้เหรอ You can't even do it.
มีเอียงอ่อนๆด้วยตรงนี้
มีเอียงเหรอคะ
นะครับใช่ครับ มีเอียงอ่อนๆมี
เอียงอ่อนๆ
เอียงไปด้านขวานิดหน่อย
อ
นะคืรับ
ม
โอเค เดี๋ยวหนูไปคลายกล้ามเนื้อก่อนนะ เดี๋ยวหมอไปรักษาให้นะลูก โอเค ไม่เกร็งนะลูก โอเค เกร็งหนูเกร็ง
หนูเก่งเลยดูไม่เท่ากันเลยลูกอยู่เฉยๆอยู่สบายๆ
เดี๋ยวกดสองข้างนะครับ เจ็บตรงไหนไหมลูก โอเค นอนหงายเลยครับ มีตรงนี้ โอ้คนนี้ก็ นี่ครับ คอข้อนี้เลยลูก เจ็บไหมครับ
โอ้ทำหน้า
แต่ก็เจ็บแล้วเนี่ยสองข้างเลย
ออกเสียงได้นะแม่ไม่ว่า เราคุยกันว่าถ้าใครออกเสียงจะโดนปรับ100 บาท
โอเค
เขาเลยแบบว่าไม่ออกเสียงเลย
You wanna lose? <laughs> โอเคอ่ะเสร็จแล้วครับ โอเค ไม่เจ็บเนาะทั้งคู่เลยเนาะโอเค ปล่อยสบายสบายเลยครับ ไม่เกร็งนะครับ ดูหน่อยซิ ลุยได้เลยครับ ไม่มีอะไร
แต่คนนี้เขา posture ดูดีเนาะ
ดูดี
posture เขาไม่ค่อย
ดู แล้ว เท่าที่เห็นก็คือคนนี้โอเค
posture จะดูโอเค yeah good
pass
อ่ะ your turn
คนนี้เล็กสุดเลย
ใช่ค่ะ คนนี้บอกว่าหนูมีอาการอะไรนะคะบอกคุณหมอสิคะ
โอเค แต่บอกสิคะ เป็นไง ทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่างเลย
หนูจะเป็นทุกอย่างไม่ได้นะลูก ไม่เจ็บเนาะ โอเค คอยังโอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวยกขาขึ้นนิดนึงนะ โอเค สะโพก เอียงเป็นหลักเลยนั่งตรงๆนะลูกของหนูอะ
อ๋อต้องนั่งตรง
เมื่อกี้ที่เห็นว่าเอียงเป็นเพราะเขาปรับร่างกายเขาเป็นอย่างนั้น จริงๆไม่ได้เอียงขนาดนั้น
อ๋อ
นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้ปกติเลี้ยงลูกเองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็มีคนช่วยแต่ตอนนี้เริ่มแบบเขาเริ่มโตค่ะก็
โตหมดแล้วก็เริ่มสบายขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ตอนเขาเล็กๆอะอุ้มอุ้มอุ้มแบกแบกนี่ยังอุ้มอยู่เลยคนเนี้ยเมื่อวานเมื่อคืนก็ยังอุ้มเมื่อเช้าก็อุ้ม
ตัวขนาดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ยังอุ้มอยู่บ้างบางทีอยากอุ้มอะเนาะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมกดสะโพกสองข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวดูสะโพกก่อนนะ กดข้างนี้กดข้างนี้รู้สึกเหมือนกันไหมโอเค ทีนี้ยกขาขึ้นสองข้างพร้อมกันนะครับ ประมาณนี้เหยียดตรงเหยียดขาตรงๆอึ๊บ ปวดไหมอย่างนี้
นิดนึงค่ะ
ปวดจุดที่บอกเมื่อกี้ไหม ด้านซ้ายโอเคนอนคว่ำเลยครับ
ใช่ใช่ ก็เนี่ยเลี้ยงลูกอุ้มลูกไงอุ้มท้องแล้วก็โตมาก็ยังต้องอุ้มอีกอุ้มจนแม่มันกระดูกกระเดี่ยวไม่ได้แล้ว
โอเค
เอาออก
โอเค ปวดคอใช่ไหมปกติ
ก็ปวดค่ะ
โอเค
คอบ่าไหล่เอวหลังทุกสิ่งอย่าง
อ่ะไปเกียร์
ใช้ร่างเยอะจริงๆ
คุณแม่
ก็มีลูกตั้ง4 คนนะเนาะคะมัน
เก่งมาก
ใช้
เก่งมากสุดยอด
ร่างเยอะสุดๆเลย คลายกล้ามเนื้อเป็นยังไงจ๊ะ มีส่งเสียงไหมคะอียา อย่างงี้ป่ะ คุณหมอคลายกล้ามเนื้อให้เนี่ยเวลาลูกก้มดูนั่นดูนี่อย่างเงี้ย
บอย ชิลินยังไม่ทำหรอ
ก้มเยอะ น้องลินค่อนข้างโอเคน้องลินเขาไม่ก้มเยอะพี่ลี่กับพี่ต้าก้มเยอะมามีสังเกตดู ไหนๆมาแล้วให้คุณหมอจับ อย่างนี้เลยออกไปท่านี้เลย อย่างนี้เลยโอเคปะ เชิญนอนค่ะ
ไม่ตั้งคนที่สอง
ฮะ ทำอะไร น่ะเนี่ยแหละเนี่ย แม่มันจะตายก็เพราะอย่างเงี้ยแล้วบางทีไม่ใช่มาแบบละมุนละม่อมแบบนี้นะบางทีกระโดดมาเหมือนลูกลิงแบบจ้า
ไม่ตาโชว์
เกาะหลังเนี่ยเหมือน sugar glider ใช่ป่ะที่นางเลี้ยงอย่างเงี้ย มาได้เนี่ย เป็นแม่คนนี้มันไม่ง่ายเลยจริงๆนี่ผ่านมา10 กว่าปีละกระดูกฉันจะเหลืออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้รู้กันมา
โอเค
เริ่มจัดกระดูกแล้ว คนแรก
โอเค นอนหงายเลยครับ
โอ้ โอ้
โอเค สบาย เอาแค่นี้เอง
ไม่มีเสียง
ไม่ต้องออกแรงเลยเห็นไหม โอเค แค่นี้เอง คนนี้เขาค่อนข้างโอเคอยู่แล้วล่ะครับอ่ะเสร็จแล้วครับคนเนี้ย
เสร็จแล้
ชิต้าไปก่อนชิต้าไปก่อนชิต้า
ว เยี่ยมเลย
แค่นี้เอง อ่ะไม่เกร็งนะครับ โอเคอ่ะไม่เกร็งโอเค นอนหงายเลย แค่นี้เอง เห็นไหม ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวคุณหมอจะสอนท่าที่แบบกลับบ้านไปแล้วแม่ไปยืดให้เขาได้
ไม่ตั้งแขนละ
ไปแบบไปทำที่บ้านอย่างงี้ใช่ไหมคะจะได้แบบยืดบ่าโตมาจะได้ไม่เสียบุคลิก เดี๋ยวเราไปดูสาวๆกัน ออกเสียงได้นะไม่ได้ว่า ออกเสียงได้นะไม่ได้ปรับเงิน ออกเสียงได้
โอ้ปรับร้อยตอนนี้ชิลลี่โอ everybody
ค่ะ ยังไงนะ ปรับร้อยเหรอ
ตอนนี้ชิลลี่โอ everybody
ไม่ปรับไม่ปรับไม่ปรับ
ปรับ
นับหนึ่ง
แคงทางนี้นะคะ โอเค
สบายไหมคะ How do you feel รู้สึกไงบ้างคะลูก
น้องคว่ำได้เลยค่ะ
รู้สึกยังไง
เป็นไงบ้างลูก
Yes,
รู้สึกยังไง
Oh, this one hurts the bad most.
มันยังไงนะ
นี่เจ็บที่สุด
มันอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่เจ็บที่สุด เพราะ
เจ็บที่สุด
ชิลลี่หลังไม่ดี
เป็นไงคะ สามคนที่ทำเสร็จแล้วรู้สึกยังไงลูก
ทำไมชิลลี่ไม่ทำ
ฮะ เป็นไง บอกมีสิ เดี๋ยวตามมามีละมามีอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไง
เป็นแบบตอนที่ชิต้าทำมือหมอมีตอนที่ชิต้าดันมือหมอมีอะแต่ว่านักตึง
เหมือนเวลาโดนชิต้าดึงดึงดึงนิ้วอย่างนั้นเหรอ มันจะกึกกักกึกกักกึกกักงั้นเลยเหรอ
แค่นี้เอง
ชิลินใจเย็น
ยังไม่ทำอะไรเลย แค่นี้เองค่ะ ไม่เจ็บเนาะอ่ะตรงนี้หน่อยนะลูกนิดเดียวครับ โอเค ไม่เจ็บใช่ไหมโอเคเห็นไหมลูก
ๆ จัดกระดูกแล้วครับ
โอเค
แปลงร่าง
เดี๋ยวเริ่มแล้วนะครับ
นั่นคืออะไร
มันคือ activator ครับ
ของผู้ใหญ่จะไม่เหมือนของเด็กๆตะกี้คุยกับคุณหมอว่า
อ่ะแล้วมันใส่
เพราะว่าเราอะทั้ง stretch แล้วก็ stress ด้วย
จุดนี้เป็นจุดที่มีปัญหาเอาตรงนี้ก่อนเลยอ่ะไม่เป็นนะครับสบายสบาย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
100 บาท100 บาท
แพ้ลูกๆแล้ว
100 บาท
มัน auto เลยอะค่ะคุณหมอ
ตะแคงด้านนี้ครับ
เตรียมเก็บเงินเลยเหรอ
โอ้โหมันจะกดดัน โอเค นอนหงายครับ
ครั้งนี้เรายังรอดอยู่
เห็นไหมโอเคนิดเดียวครับยาวเลย อันนี้การลองแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็ดูนักมันคิดเงินนักบัญชีมา บัญชีเขามารอคิดเงินขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนค่ะ อะไรจะทำให้แม่เหรอคะ
คออก
อ่ะคออกอ่ะตาจะทำให้แม่อ่ะตาโอ้ยมีผู้ช่วยคุณหมอ โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเจ็บลูกเดี๋ยวมา
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ ให้มาให้คุณหมอนะคะ โอ้
โอเค
โอ้
400
โอเค
มัน Amazing มากเลยค่ะ
400แล้วมี
เฮ้ย
แต่วันนี้กลับไป
เหมือนแบบ
เสียเงินหลายบาทนะ
กลับไปเสียเงินเยอะเลยมารอคิดเงินกันเนี่ย เฮ้ยแต่รู้สึกดีมากเลยอะค่ะ
ตอนนี้คนละ400 แล้วนะทุกคน
แบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแล้วอยู่ดีก็แบบเฮ้ย อย่างนั้นเลยอะ
สบาย
จริงค่ะ พอ
ตอนนี้ไม่ตอนนี้
มามาออกเสียงเหมือนพี่เจนนี่ได้ไหม
พัน ตอนนี้ 1,200แล้ว
พี่เจนนี่เห็นพี่เจนนี่เขาออกเสียงแบบ
ตอนนี้ 1,200 แล้ว
ย่า
นี่ 1,200
ครับเดี๋ยวไว้หลังนิดนึงนะครับไม่เต็งนะโอเค
1,300 1,400
เหมือนพี่เจนนี่เขาออกเสียงแบบ ฮึบ
1,500
อย่างเงี้ย อะไรเนี่ย สบายมาก
คนละ1,500
ครับ
ทำเสร็จแล้วรู้สึกว่ามีแรงขึ้นเลย ฉันพร้อมละ
คนละ 1,500มีพร้อมที่จ่ายเงินพวกเราใช่ไหม
มา จะมาแบบไหนฉันก็พร้อมสู้กับพวกหนูละ
โอเคเงินมาเลย
มา อุ้ยดีมากๆเลย ขอบคุณนะคะ คุณหมอกรขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
เฮ้ย แข็งแรงค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือมีข่าวดีว่า ลูกเราสองคนที่จะต้องไปดูว่าหลังเขาคดหรือเปล่าองศาเป็นยังไง
องศาเป็นยังไงใช่ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปวัดองศากัน
ไปวัดองศากัน
หมอมี
อ่ะ ชิลลี่มาวัดองศาก่อนค่ะ ว่าตัวเององศาเป็นยังไง เสี่ยงไหมต้องไปเอ็กซเรย์ไหม
มองเขาไม่ดีแม่ Touch your feet.
ก้มลงมาลูก ก้มลงมา ชิต้าเสร็จแล้วของชิต้า
The struggle is real. 17องศา
นิ่งไว้ นิ่งก่อน นิ่งก่อน stay
จุดที่มนที่สุดของเราน่าจะอยู่ที่ประมาณช่อง
ชิลลี่ หลังหนู หลังหนู
What? Ow!
ถ้าหนูไม่ทำหลังตรงหลังหนูคดเยอะ คดเยอะกว่าต้าอีกเนี่ย เด็กๆคนไหนหรือผู้ใหญ่ก็ตามถ้าแบบใครหลังคดอ่ะ มันก็มีทางแก้ให้หายได้ เพราะว่าบางคนอ่ะ ผู้ใหญ่บางคนก็เป็นจากแบบเนี่ยแหละ การนั่งหรือท่าทางในชีวิตประจำวันของเรา หรือบางคนอ่ะไปออกกำลังกายผิดท่า ไปยกเวท ยกแบบอะไรที่มันผิดท่ามา มันก็ทำให้หลังคดได้ ก็คือมาทำกายภาพมาออกกำลังกายที่นี่ก็ได้ อ๋อ เป็นแบบออกกำลังกายเลยใช่ไหมคะ
Surgery?
กำลังกายทั้งชั่วโมงเลย
อ๋อ เหมือนเป็นคอร์สออกกำลังกายเลย เพื่อแก้หลังคด ขอบคุณคุณหมอนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ วันนี้คือได้ความรู้เยอะมาก แล้วก็แบบได้วิธีการไปดูแลตัวเอง ปรับพฤติกรรมลูก ปรับ posture ทั้งตัวเองและลูก คือนั่นแหละอย่างที่บอกว่าสุขภาพสำคัญ เราต้องดูแลสุขภาพกันนะคะ ทุกอย่างเลย แล้วแบบยิ่งเป็นแม่อีกลูกสี่อีกก็คือแค่ตัวเองแล้วก็ต้องดูแลลูกๆด้วยจ้ะ สู้ต่อไปค่ะ ชอบมากเลย คือแบบดีจริงๆนะทุกคนยังไงแบบใครสนใจลองมากันได้ คือเรื่องจัดกระดูกอ่ะมันไม่ได้ ไม่ได้น่ากลัวหรืออะไรอย่างที่เราคิดไว้เลย เป็นเรื่องของสุขภาพเราที่แบบเราควรใส่ใจจริงๆนะ อย่างพลอยรู้สึกเลยวันนี้รู้สึกเลยจริงๆ แล้วแบบลูกๆก็เหมือนกันเลยแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบไม่ควรมองข้าม มากันได้นะคะที่นี่เลย Pro Health Chiropractic อย่างวันนี้พลอยมาที่สาขาพระราม2 เขามีสาขาพระราม9ด้วย อยากให้เขาไปเปิดที่เชียงใหม่มากฉันจะได้ไปทุกอาทิตย์เลยจริงๆจริงคือแบบดี work มาก เป็นศาสตร์ที่แบบโอเคเลยแล้วคุณหมอที่นี่ก็น่ารักนะคะ เชี่ยวชาญ ดูแลดีมาก แล้วก็แบบเราได้อะไรกลับไปเยอะมากเลยวันนี้ happy ค่ะ
มันจะทำให้กล้ามเนื้อฝั่ง
ข้างนี้ก็เลยบิดอย่างนี้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ต้องสอนให้นั่งขัดสมาธิก็จะโอเคนะจริงๆแล้วอะ
แต่ถ้าให้เหมาะสมสุดคือนั่งเก้าอี้นะคะใช่นั่งขัดสมาธิมากก็อาจจะมีแรงกดทับกับข้อเข่าอะไรอย่างนี้
นั่งเก้าอี้ อ๋อ
นั่งมากๆก็ไม่ดี
นี่เข่าดีแต่เอวไปแล้วจ้ะ
ใช่อ่ะโอเค
เอวแปลดไปละ เอว